สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับแปลกมากว่ายิ่งใกล้วันนัดพร้อมกระแสปั่นให้จำเลยที่หนึ่งเกลียด คนในครอบครัว จำเลยที่สองยิ่งแรงมาก ถึงขนาดมีเรื่องเล่าว่าจำเลยที่หนึ่งไปพูดกับพ่อของตนว่าจะเสียสละให้เมียและครอบครัว จะรับผิดชอบคนเดียวอีฉันบอกเลยว่าเป็นเรื่องปั้นแต่งเพราะหนึ่ง ทางทีมทนายไม่ได้เตรียมงานแบบนั้นเราเตรียมงานสู้สุดซอย ถ้าจะรับสารภาพแล้ว มาให้อีฉันถอดคลิปจนนิ้วล็อก นี่บอกเลย จะเบิร์ดโลกชัยพลนะคะ เหนื่อยนะคะสอง การที่ชัยพลจะสารภาพ รับ ทำคนเดียว ไม่ทำให้สมพรหลุดค่ะ คู่นี้เขาคู่กันหลุด ก็หลุดด้วยกัน ติดก็ติดด้วยกันเพราะว่า หลักฐาน ที่ชี้ว่าสมพรร่วมด้วยนั้น เป็นหลักฐานเส้นผมที่ มีไมโทคอนเดรีย ดี เอ็น เอ เป็นไปได้ว่าจะเป็น ผม ของสมพรดังนั้น ชัยพลจะสารภาพ ก็ไม่ทำให้สมพรหลุดข้อกล่าวหา ถ้าจะเสียสละเพื่อเมียต้องสู้ค่ะดังนั้น พวกวงแหวนลูกสูบทั้งหลาย หยุดทำคอนเทนต์บาปแบบนี้ได้แล้ว ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่า อย่าให้ราคา หมาริมทางเชื่อมั่นทนายตั้มเท่านั้นค่ะถัดมานะครับบอกว่า พวกมันไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรแล้วมากกว่าค่ะป้าสร้างเรื่องปลุกปั่นให้ เอฟ ซี สนใจถัดมานะครับบอกว่า ผมเห็นช่องจุดๆๆโวย เอาด้วยนี่ครับป้าเรื่องนี้ ถัดมานะครับบอกว่าไม่เคยให้ราคา ถัดมานะครับบอกว่าไม่รู้พวกมันรักกันยังไงหาแต่เรื่องมาให้ ปากมันพร่ำเพรื่อ บอกว่าเรารักลุงป้าแต่คอนเทนต์แต่ละอย่างน่ะอยากให้แต่ชัยพลติดคุก รักผัวเขาเกลียดเมียเขา พวกนี้ไม่บ้าก็สมองหมาปัญญาจุดๆๆความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ตั้งแต่คนคนนี้เข้ามาในวงการ YouTube เล่นข่าวชัยพลกกอก ไม่มีเรื่องใดที่ออกจากปากลาเต้ได้รับการพิสูจน์ไม่ว่าจะกล่าวหาหมอปลาน้ำฟ้าว่าโกงผู้ป่วยในบ้านหรือกล่าวหาว่าทนายตั้มได้รับค่าจ้างในการทำคดีชัยพลสิบล้าน เมื่อโดนถามถึงหลักฐานลาเต้จะเรียกร้องให้คนถูกกล่าวหาโชว์บัญชีซึ่งผิด หลักกฎหมายไทย ผู้กล่าวหาจะต้องเป็นฝ่ายพิสูจน์เองว่าเขาทำผิดจริงๆไม่ใช่ให้อีกฝ่ายมาพิสูจน์ว่าไม่ผิดอันหนึ่ง ลาเต้เองเปิดรับบริจาคลับๆในกลุ่มไลน์สาวก มีหลักฐานชัดเจนลาเต้ยังไม่เคยโชว์บัญชีว่าเงินที่เขาบริจาคช่วยบ่าวต้น ช่วยซอ ช่วยนาราหรือ ช่วยงานบวชมุนี ถึงปลายทางจริงไหมหรืออยู่แค่ ขายเครื่องประดับ กลับมา ที่เรื่องคนกลุ่มนี้ประกาศรักชัยพลประกาศว่ามีหลักฐานช่วยชัยพลได้แต่ จะนำออกมาช่วยต้องมีข้อแม้ให้ชัยพลเปลี่ยนทนายให้ชัยพลเขียนฎีกานั่นแปลว่า ต้องให้ชัยพลติดคุกก่อน โดนศาลตัดสินว่าผิดถึงจะเอาหลักฐานเด็ดมาช่วย อีฉันเขียนมาถึงตรงนี้ ไม่ได้อยากได้คลิปไอซอเพราะอีฉันมั่นใจว่ามันไม่มีตัวตนเรื่องไอซอเป็นเรื่องคอนเทนต์หนึ่งของคนกลุ่มพวกนี้ แต่อีฉันอยากชี้ให้เห็นว่า เขารักของเขายังไงกันความรักต้องมีข้อแม้อย่างนั้นหรือ ถ้ามีของช่วยได้จริงน่ะทำไมไม่ช่วยเลย ต้องรออะไรอีฉันอยากให้คิดกันดีๆ ถึงความรักความจริง ความจริงใจที่คนกลุ่มนี้มีต่อชัยพล รัก หรือผลประโยชน์ พวกคุณเรียกร้องจะช่วยชัยพล ต่อเมื่อชัยพลเปลี่ยนทนายระวังนะคะหากทนายรักชัยพล มากเมื่อไหร่น่ะ อยากให้ชัยพลรอดทนายยอมเจ็บยอมโดนด่า เกิดถอนตัวขึ้นมาจริงๆน่ะแล้วก็พวกคุณคงดีใจสินะ แต่ฉันว่าน่ะทนายคงไม่ได้รักชัยพลมากมายนัก แต่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่จริงใจกับลูกความ แค่รับงานและทำเต็มที่ไม่ว่าโดน เอฟ ซี ลูกความด่ายับ รายวันขนาดไหนดังนั้นฮูฮู ทนายคงไม่ถอนตัวไม่งั้นแผนการเดินทางไปกกอกที่เตรียมไว้ ว่าต้องไปพบใครบ้างคงจะล่มไม่เป็นท่า มารอดู คนไม่รักชัยพลเท่าไหร่ช่วยชัยพลกันดีกว่าค่ะ จริงใจกว่ากันเยอะความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เป็นเรื่องประหลาด คนกลุ่มนี้เอ่ยอ้างมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมว่ามีพยานเด็ดที่สามารถช่วยชัยพลได้แน่นอน เพราะเป็นคนรับจ้างนายแม่ แม่ของเด็กที่ตายนำศพไปอำพรางบนเขา มีหนำซ้ำชายคนดังกล่าวยังมีหลักฐานที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์ คือคลิปวิดีโอจับภาพขณะการทำการไว้ได้ เห็นหน้าผู้ร่วมกระทำกับศพเด็กชัดเจน คนกลุ่มนี้ที่อ้างรักลุง ติดคุกแทนลุงได้ กลับไม่นำพยานและหลักฐานสำคัญเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างถูกต้อง ทั้งกวน สุมหัวกันเล่าเป็นความฝัน เป็นนิทาน มีการเอาคลิปเสียง คุยโทรศัพท์มาตัดต่อ มีเวลาทำเอฟเฟกต์ให้น่ากลัว น่าสยดสยอง เอามาเปิดเป็นตอนๆกว่า สิบสาม ตอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีใครเคยเห็นหลักฐาน ไม่มีใครเคยได้ดูคลิปหลักฐานที่ว่าไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเสียงที่ได้คุยได้ยิน กับผู้หญิง ที่ให้คนเรียกว่ามาดามลาเต้นั้นเป็นไอ้ซอตัวจริงหรือเป็นเพียงการแสดง และยิ่งมาดามลาเต้นั้นถูกพบว่าเป็นมิจฉาชีพหนีหมายจับ และขณะนี้รถที่ขับก็ถูกอายัดเพราะถูกสงสัยว่าจะเป็นรถสวมทะเบียน ยิ่งบ่งชี้ว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง เพราะได้แต่เล่า ลมปากไม่เคยมีหลักฐานใดๆ และตั้งแต่คนคนนี้เข้ามาในวงการยูทูบเบอร์เล่นข่าวชัยพลกกอก ไม่มีเรื่องใดที่ออกมาจากปากลาเต้ได้รับการพิสูจน์ ไม่ว่าจะกล่าวหาหมอปลา น้ำฟ้าว่าโกงผู้ป่วยในบ้าน หรือกล่าวหาว่าทนายตั้มได้รับค่าจ้างในการทำคดีชัยพล สิบ ล้าน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความมาดังนี้ครับ คดีชมพู่ขึ้นสืบเมื่อไหร่ แสงแฟลชจะฉายไปที่จุดๆๆ ไม่ใช่จำเลย ไม่ใช่ทนายจำเลย ไม่ใช่พ่อแม่ผู้สูญเสีย หรือแม้แต่พี่สาวที่หลายคนเชื่อกันว่าอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้าย น่าจะต้องรู้อะไรมากกว่านั้น แต่อีฉันคิดว่าพยานปากที่น่าสนใจที่สุดก็คือ เป็น keyword ของการชี้ความผิดจำเลยที่หนึ่ง คือ พ่อแบม เพราะคำให้การของพ่อแบมที่ว่าเห็นชัยพลที่สวนยาง หน้าบ้านในช่วงเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีทำให้ไทม์ไลน์ที่บกพร่องอยู่แล้วของชัยพลถูกเน้น ให้เห็นว่าอยู่ในรัศมีที่สามารถไปก่อเหตุได้สำทับกับปากคำของพระที่วัด ที่ว่าชัยพลรู้ว่าเด็กหายตอนมาถึงวัด จึงสอดรับกันพอดียิ่งพ่อแบมให้สัมภาษณ์กับหลายช่องว่าเรื่องที่คุยกันกับชัยพลวันนั้นคือเรื่องชมพู่หายไปนี่แหละดังนั้น จึงน่าสนใจอย่างยิ่งว่า พ่อแบมจะเบิกความอย่างไรหน้าบัลลังก์และจะตอบการซักค้านอย่างไรในเมื่อทางฝ่ายจำเลยก็มีพยานยืนยันว่าการพบกันวันนั้นเกิดขึ้นจริงแต่เป็นเวลาเช้าเจ็ดโมงกว่าๆหลังพระเดินบาท ส่วนพระเอกตัวจริงในคดีน่าจะเป็นพยานผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายที่จะมาไขปัญหาด้วยการสืบจากศพ มีหลายคนตั้งคำถาม ว่าหากยกฟ้องแล้วจะหาตัวคนร้ายได้อย่างไรและจะทำคดีต่อไหม ดิฉันมีทางออก ให้ของพวกที่เรียกร้องอยากรู้ตัวคนทำให้ได้ในเมื่อมีคนหลายคนยืนยันนิทานไอ้ซอ คลิปมีจริงถ้าคดีนี้ยกฟ้องขอแนะนำให้เอาคลิปไปกล่าวโทษบุคคลในคลิปว่าร่วมกันกระทำต่อศพ ตั้งอีกคดีสืบหาคนร้ายได้แน่เพราะไอ้ซอ มันยืนยันว่าเห็นหน้าห้าคนชัดเจนใครมีคลิปไอ้ซอในมือเตรียมตัวดังและรับรางวัลนำจับได้เลยค่ะ